สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับกับผมนะครับประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันในธรรมมัทธิวนะครับบทที่10ข้อ16ถึง33นะครับ
มัทธิว บทที่ 10 ข้อ 16 ถึง 33
นี่แน่เราใช้ท่านทั้งหลายไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางพวกหมาป่า เพราะฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงูและไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบแต่จงระวังผู้คนให้ดีเพราะเขาทั้งหลายจะมอบท่านทั้งหลายไว้กับศาลและจะเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาของพวกเขาและจะมอบพวกท่านให้เจ้าเมืองและกษัตริย์เพราะเราเพื่อว่าพวกท่านจะได้เป็นพยานแก่พวกเขาและแก่พวกต่างชาติแต่เมื่อพวกเขามอบตัวท่านนั้นอย่ากังวลว่าจะพูดอะไรหรืออย่างไร เพราะเมื่อถึงเวลานั้นคำที่พวกท่านจะพูดนั้นพระเจ้าจะประทานแก่พวกท่าน เพราะว่าผู้ที่พูดไม่ใช่ตัวท่านเองแต่เป็นพระวิญญาณแห่งพระบิดาของพวกท่านผู้ตรัสผ่านท่านพี่จะมอบน้องให้ถึงแก่ความตายพ่อจะมอบลูกและลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตายคนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะนามของเราแต่ผู้ที่สู้ทนจนถึงที่สุดจะได้รับความรอดเมื่อพวกเขาข่มเหงท่านในเมืองหนึ่งจงหนีไปยังอีกเมืองหนึ่งเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าก่อนที่ท่านจะไปทั่วเมืองต่างๆทั้งหมดในอิสราเอลบุตรมนุษย์จะเสด็จมาศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูและทาสไม่ใหญ่กว่านายของตนซึ่งศิษย์จะได้รับการรับรองเสมอครูและทาสเสมอนายของตนก็พออยู่แล้วถ้าพวกเขาเรียกเจ้าบ้านว่าเบเอลเซบูล พวกเขาจะเรียกลูกบ้านมากยิ่งกว่านั้นเท่าใด เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเขาเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ซึ่งจะไม่ถูกเปิดออกหรือความลับที่จะไม่ถูกเผยให้รู้สิ่งที่เรากล่าวแก่พวกท่านในที่มืดท่านจงกล่าวในที่แจ้ง และสิ่งที่ได้ยินจากการกระซิบจงตะโกนจากดาดฟ้าหลังคาบ้าน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณแต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้นกกระจาบสองตัวเขาขายหนึ่งอาซาริอันไม่ใช่หรือแต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่โปรดนกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียว ถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยพวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะรับเราต่อหน้ามนุษย์เราจะรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์แต่ผู้ใดจะไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์เราก็จะไม่ยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย
วันนี้ผมอยากจะพูดหัวข้อเรื่องคำหนุนใจให้รับใช้พระเจ้านะครับ เมื่อพระเยซูเรียกร้องสาวกให้ติดตามพระองค์เรียบร้อยมาแจกใบ กำหนด การทำงานนะครับให้กับพวกทูตมอบสิทธิอำนาจเขานะครับกำหนดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าหยุดเพียงแค่นี้ก็เหมือนเจ้านายครับที่สนใจแต่งานสั่ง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 ทำงานโดยไม่รับรู้เลยว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับอะไรบ้างนะครับแต่พระองค์คือกษัตริย์ที่ห่วงใย ต่อทหารคนสนิทของพระองค์ว่า จะเผชิญหน้ากับอะไรบ้างครับพระองค์ก็เลยทำหนุนใจอย่างนี้ครับอย่างหนุนใจอย่างแรกหนุนใจให้อดทน กับสนามรับใช้ที่เต็มไปด้วยความกดดัน นะครับ พระเยซูทรงเตือนสติให้พวกสาวกเนี่ยรับรู้ครับถึงว่าสนามการรับใช้เนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ สมกับเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดนะเหมือนกับสำนวนนะครับ ของสังคมปัจจุบันที่ว่าค่าของคนอยู่ที่เราเป็นคนของใคร เรามักจะไปอวดเบ่งสร้างสถานการณ์เรียกร้องให้มาซึ่งได้สิทธิ์อะไรบางอย่างแต่ในความเป็นจริงแล้วสนามการรับใช้ของพวกเขาเป็นเหมือนแกะ นะฮะสัตว์ที่ไร้เครื่องมือในการป้องกันตัวเองเลยแกะไม่มีฟันนะไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บนะฮะ ในการป้องกันตัวเองเลยไปเจอท่ามกลางฝูงหมาป่าเสร็จฝูงหมาป่า พระองค์มอบให้เขาแนวทางในการรับมือคือให้ใช้สติปัญญาเหมือนงูนะ ที่ถูกเปรียบเปรยว่าฉลาดมากๆในสวนเอเดนนะและเป็นทูตแห่งสันติเหมือนนกพิราบ นะครับ งั้นในสนามนี้อาจจะมีหมาป่านะครับ พร้อมที่จะมาขย่ำทำร้ายพวกเขานะ โดยการผ่านการฟ้องร้องในศาลนะตามกฎหมาย ทำร้ายผ่านกฎหมู่นะครับทำร้ายเราแบบกฎหมู่ ในท่ามกลางวิกฤตการณ์เช่นนี้ ให้พวกเขาฉวยโอกาสที่จะเป็นพยานครับให้กับพวกที่ทำร้ายเขาโดยคำพูดที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานผ่านตัวเขา พวกหมาป่าพวกนี้ครับอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ นะที่พร้อมจะทำร้ายเขาเพราะความจงรักภักดีที่เรามีต่อพระเจ้า ให้เราอดทนครับ นะครับและหาทางเอาตัวรอดจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาโหพระเยซูหนุนใจพวกสาวกมากเลย อดทนอดทนอดทนเอาตัวรอดด้วย นะครับไม่ใช่ทื่อทื่อทื่อไปแล้วก็ถูกฆ่าตายไม่ใช่อย่างนั้น พระองค์ให้เหตุผลว่าทำไมเรา ต้องการสนามการรับใช้ที่ยากลำบากนี้เพราะพระองค์ก็เผชิญในเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะ พระองค์เป็นต้นแบบของการถูกกดขี่ข่มเหงเราเองเผชิญ เหมือนกันหรืออาจจะน้อยกว่าพระองค์เพราะพระกำหนดสิทธิ์ไม่ใหญ่กว่าครูนะพระองค์ก็สูงกว่าเราถ้าพระองค์เผชิญแบบนี้เราก็เผชิญเหมือนกัน ดังนั้นครับ วันนี้ถ้าเราจะรับใช้พระเจ้าให้เราเตรียมพร้อมเลยครับพบกับความทุกข์ยาก นะผมไม่ได้ขู่นะแต่พระเยซูบอกเองว่าเราจะเจอแน่นอนนะครับว่าให้เราเผชิญปัญหาความกดดันโดยแสดงว่าถ้าเราเจอแสดงว่าเรากำลังรับใช้อยู่ ถ้าเรารับใช้แล้วไม่เจออะไรเลยผมกำลังสงสัยว่าเอ๊ะเรารับใช้จริงหรือเปล่านะ ถ้าเราอยู่สนามจริงๆ ความทุกข์ยากปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอน นั่นอย่ากลัวครับจงอดทนครับและใช้สติปัญญาครับ นะครับในการรับใช้พระเจ้า 2ครับ การดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ขององค์ผู้สูงสุด นั้นการรับใช้องค์ขององค์ผู้สูงสุดนั้นไม่ได้รับประกันว่าจะไม่ถูกลุกรานไม่ถูกข่มขู่ไม่ถูกทำร้าย แต่พระองค์ทรงเป็นองค์สูงสุดที่เฝ้าดูเหนือผู้รับใช้ของพระองค์เสมอดังนั้น อย่างแรกที่ต้องทำคือจงดำเนินชีวิตอย่างโปร่งใส เพราะพระเจ้าทรงสัพพัญญูรู้ทุกอย่างครับ การถูกข่มเหงที่ต้องเผชิญกับอาจจะสร้างความหวาดกลัวพระเยซูทรงหนุนใจครับอย่ากลัวคนเหล่านั้น เพราะทุกสิ่งที่เขาทำในที่ลับ จะต้องถูกเปิดโปง เป็นการสะท้อนว่าพระเจ้าทรงสัพพัญญูรู้หมดทุกอย่าง นะครับดังนั้นให้เรากล้าหาญที่รับใช้ไม่ใช่แบบลับๆล่อๆครับแต่ให้เราเปิดเผยจริงใจไม่เหมือนคนที่มาทำร้ายเรา สิ่งที่สองครับ ให้ยำเกรง ให้ซาบซึ้งในความรักของพระองค์ นะครับ ทั้งยำเกรงทั้งซาบซึ้งนะครับ อย่ากลัวคนที่ฆ่าแต่กายแต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณจงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้ การตรัสเช่นนี้ครับ เป็นการไม่ได้บอกว่าพระองค์ไม่ห่วงใยสวัสดิภาพของเรา หรือพระองค์ประเมินคุณค่าของผู้รับใช้ต่ำๆครับแต่พระองค์ประเมินไว้สูงครับ โดยการเปรียบว่าถ้าเปรียบกับนกกระจาบ2ตัวเขาขาย20 บาท หรือ1ใน60ของค่าแรงขั้นต่ำเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำคนไทยในปัจจุบันนะฮะ ก็จะเห็นราคา20 บาท แม้จะไม่สูงมาก แต่ถ้าพระองค์ไม่ทรงโปรดให้ใครได้กินนกตัวนี้จะไม่มีใครได้กินละคิดดูแล้วกันพระองค์ตีคุณค่าเราสูงมาก ปกป้องเราไว้อย่างดี แม้เป็นสัตว์ที่ไม่มีมูลค่ามากนะครับ เหมือนกับจำนวนเส้นผมบนศีรษะนะครับ พระองค์รับรู้นับไว้ทุกเส้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถนับได้เลย เราไม่ได้ใส่ใจด้วยว่าเอ้ยมีผมอยู่บนศีรษะเราอยู่กี่เส้นแต่พระองค์กลับสนพระทัยครับ นั้นแปลว่าอะไรครับ พระองค์สนใจว่าถ้าจะไม่ให้นกสักตัวตกมาก็จะไม่มีวันตก สิ่งที่เราไม่เคยสนใจผมบนศีรษะพระองค์ยังนับไว้เลย นั้นความทุกข์ยากที่เราเผชิญพระองค์ก็ทรงรับรู้ทุกอย่าง นั้นจงยำเกรงพระเจ้าด้วยนะอย่ากลัวบุคคลอื่นที่ฆ่าได้เฉพาะร่างกาย แต่จงซาบซึ้งในความรักและความห่วงใยแม้แต่ผมยังนับเลยให้เราทุกเส้น พระเจ้าที่เราปฏิบัติครับคือผู้ใด กำหนดท่าทีของการรับใช้ของเราโดยคำนึงว่า เราจะเผชิญกับสถานการณ์ใด เรามีพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าที่แสนดีแบบนี้ดังนั้นเราจึงตอบสนองต่อความยากลำบากที่พระองค์ ได้ทรงรับเหมือนกัน พระองค์สัพพัญญูครับ พระองค์จริงใจ กับเรางั้นวันนี้ให้เราจริงใจกับพระองค์ครับ งั้นถ้าพระองค์ทรงฤทธิ์แบบนี้ก็ให้เรายำเกรง และรักพระองค์และเชื่อมั่นในความรักของพระเจ้าว่าพระองค์รักเราห่วงใยเราแม้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากเพียงใดก็ตาม นั้นวันนี้ครับอยากให้ เชื่อวางใจยำเกรงพระองค์ สิ่งที่3ครับ การทดสอบความจงรักภักดี เมื่อความกดดันในการรับใช้มีมากครับจนเกิดความหวาดกลัวครับ สุดท้ายสุดอาจจะมาถึงจุดตึงตัวที่เรียกว่าไขก๊อกแล้ว หันหลังไม่อยากจะไปต่อแล้วกับพระเจ้าไม่เอาแล้ว นะครับพระองค์ทรงรับรู้สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นทันทีพระองค์จึงหนุนใจ แกมเตือนสติอย่างเด็ดขาดนะครับ การที่เรายังคงยืนหยัดต่อไปในการอยู่ฝ่ายพระเจ้าต่อหน้าผู้คน จะเป็นตัวตัดสินว่าพระเยซูจะตอบรับผู้นั้นต่อหน้าพระบิดาหรือไม่ ถ้าเขาหันหลังจากความทุกข์ยากที่เผชิญ พระองค์ก็ไม่ยอมรับพวกเขาต่อหน้าพระเจ้าเช่นกัน การกล่าวเช่นนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงที่หน้าบัลลังก์การพิพากษาวันสุดท้าย แต่ในโลกนี้ด้วยถ้าเขาหันหลังให้กับพระองค์เขาก็ไม่มีค่าคู่ควรกับการเป็นสาวกของพระองค์เลยอู้แรงเลยนะ ดังนั้นการให้ความสำคัญคือการได้อยู่ฝ่ายเดียวกับพระองค์เราจะไม่ปฏิเสธความเป็นพระเจ้า ไม่ว่าพระนามวิธีคิดหรือการดำเนินชีวิต เราจะให้พระองค์เพียงผู้เดียว งั้นเมื่อเราครับตัดสินใจติดตามพระเยซูเราจะชื่อว่าเป็นสาวกของพระองค์ เราพร้อมจะไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ครับไม่ว่าพระองค์จะพาเราไปที่ไหนก็ตาม แม้ยากลำบากนะครับเหมือนคำมั่นสัญญาในวันแต่งงานนะครับไม่ว่าจะดีขึ้นหรือเลวลงสุขหรือทุกข์เจ็บปวดหรือสุขสบาย ข้าพระองค์จะไม่หวั่นหันหลังจากพระองค์ เราจะบอกพระองค์อย่างนั้นหรือเปล่า ตามพระองค์ไปครับแม้ว่ายากลำบากมากเพียงใดก็ตามมันเป็นการทดสอบความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ที่เรามีต่อพระองค์ วันนี้มีคำถามชวนคิดครับ วันนี้ชีวิตการรับใช้ของเราเป็นอย่างไรบ้าง เรามีท่าทีที่ถูกต้องต่อการเป็นสาวกของพระองค์หรือไม่อย่างไร วันนี้เรา จงรักภักดีไหมครับ หรือไม่ใช่บอกไม่เอาแล้วพระองค์ถอนหันหลังกลับ เราดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือเปล่า และเราอดทนต่อสนามการรับใช้ที่มันยากลำบากหรือเปล่าหรือบ่นตลอดเวลาท้อใจตลอดเวลา ลองถามตัวเองครับวันนี้เรามีท่าทีอย่างไรต่อชีวิตการรับใช้ของเรา ให้เราได้ถามด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ครับที่พระองค์ทรงเฝ้าดูข้าพระองค์ทั้งหลาย นับผมบนศีรษะข้าพระองค์ทุกเส้น รับรู้ความเป็นไปของข้าพระองค์หลาย ห่วงใยต่อความรู้สึกของข้าพระองค์หลายเมื่อข้าพระองค์หลายเข้าสู่การรับใช้พระเจ้า มีความทุกข์ยากรออยู่ ชั่วที่หัวใจของข้าพระองค์หลายจะยังคงซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระองค์เสมอ พระองค์คือพระเจ้าที่ข้าพระองค์หลายจะไม่บ่น จะไม่ท้อใจเพราะรู้ว่าพระองค์เองเป็นพระเจ้าที่เฝ้าดูข้าพระองค์หลายจริงๆและอยู่กับข้าพระองค์หลายเสมอ ขอบคุณพระองค์ครับ จึงมอบฝากชีวิตของข้าพระองค์หลายไว้ภายใต้การทรงนำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe หรือติดตามนะครับ Facebook นะครับ YouTube นะครับเพื่อเราจะได้พบกับสิ่งดีๆกับรายการดีๆนะครับที่นำเราเฝ้าเดี่ยวใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นนะครับพบกันนะครับสวัสดีครับ